<laughs> บรรยากาศตอนเย็นตอนนี้ค่าคล็อกกันเนอะปะปะ
Klockan är eh, åtte. Fem på åtte.
เออตอนนี้เวลาสองทุ่มนะคะ อากาศจะเย็นๆหน่อยแต่ว่าไม่มืดนะคะ น้องแจ็คกี้กับน้องโซเฟียเล่น สวัสดีครับ
ครับ ครับ
<laughs> นางกินเรากินอาหารเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้ ดูบรรยากาศตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวอากาศเริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวจะเข้าข้างในละเดี๋ยวเข้าในบ้านละ อืม โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Eh,